สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับผมกลับมาสู่ช่วง Rik Unbox and Review นะครับซึ่งวันนี้นะครับเราจะมีสินค้าอีกตัวหนึ่งนะจากแบรนด์ Razer นะครับผมซึ่งเป็นกระเป๋านะครับ Razer Utility Bag นะครับผมซึ่งเป็นกระเป๋าอเนกประสงค์นะครับผมเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปเจอกันเนี่ยเราก็ต้องบอกกันเลยนะฮะรายการนี้เนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นได้ไม่ค่อยบ่อยนะครับเพราะว่าทุกอย่างที่ผมซื้อมาเนี่ยมันเป็นทรัพย์สินแบบส่วนตัวทั้งนั้นนะครับผมก็อยากจะทำคลิปเพื่อเพื่อนๆที่กำลังจะเลือกซื้อหรืออะไรอย่างนี้คือถ้าตรงกับสิ่งที่ผมรีวิวก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับเพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับแล้วก็ไปดูหลายๆเจ้านะครับแต่ว่าสินค้าพวกนี้คือคนไทยยังไม่ค่อยนิยมแบบว่าทำคลิปรีวิวเท่าไหร่นะครับผมก็ซื้อมาพอดีนะครับก็เลยจะมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้ดูนะครับผมก็มาดูหน้าตาเลยฮะนี่ประมาณนี้นะครับผมก็ตัวกระเป๋านะครับก็จะเป็นสีดำนะครับผมสีดำแบบดำเลยนะครับแล้วก็จะมีสีเขียวแทรกมานะครับส่วนของพวกตะคงตะเข็บอะไรพวกนี้ก็จะมีแหลบๆออกมาบ้างนะครับก็ดูแปลกตาดีแต่ในความคิดส่วนตัวผมมองว่ามันยังน้อยไปนะครับอยากให้มันเยอะกว่านี้นะครับผมแบบว่าอยากให้ไปแซมหลายๆที่กว่านี้นะครับผมแล้วด้านหน้าครับด้านหน้ากระเป๋าก็จะมีโลโก้ครับมีโลโก้นะครับผมเป็น Razer นะครับปักมาอย่างดีฮะก็ค่อนข้างชัดเจนนะแต่ถึงจะใหญ่ไปหน่อยก็เถอะนะแล้วก็ด้านหน้ากระเป๋าครับยังไม่ถึงข้างในนะก็จะมีซิปครับนี่มีซิปนะครับผมมีซิปอยู่ข้างหน้านะครับก็ค่อนข้างที่จะกว้างครับแต่ว่าเป็นกระเป๋าที่เล็กที่สุดแล้วนะครับผมเป็นเนี่ยเห็นไหมก็ประมาณเนี่ยนะครับได้ประมาณข้อมือนะครับแล้วก็ ใส่อะไรได้เยอะอยู่ครับเหมาะสำหรับใส่แบบของกระจุกกระจิกหรืออะไรที่แบบว่าเราต้องหยิบแบบรวดเร็วทันใจอะไรประมาณนี้แบบปึ๊ดชึบเรียบร้อยเลยอะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็มาดูข้างในกระเป๋านะฮะก็เปิดตรงนี้เข้าไปเลยครับก็ซิปนี่ก็ทำเป็นกันน้ำมาเลยนะแบบว่านะ น้ำเข้าถึงยากนะครับผมแต่เข้าไปแล้วนี่ก็น่าจะออกยากด้วยนะครับข้างในเนี่ยครับผมก็จะมีส่วนนี้เลยฮะไม่รู้เห็นหรือเปล่านะ เห็นไหมฮะก็ข้างในก็จะค่อนข้างกว้างครับก็จะเป็นเนื้อแบบมันอารมณ์ประมาณแบบว่ายางๆอะครับแต่ว่ามันโอ้โหมันจับแล้วมันจุกรูมากเลยนะครับแล้วก็ข้างในก็จะมีกระเป๋า2ช่องครับเป็น2ช่องใหญ่ใหญ่แบบใหญ่ใหญ่เลยแบบโอ้โหนี่รอบไปแขนหนึ่งครับประมาณนั้นนะฮะเอาไว้ใส่หนังสือใส่เสื้อผ้าใส่คีย์บอร์ดใส่ที่อะไรได้หมดเลยนะครับแล้วก็ข้างหลังเนี่ยเอาไว้ใส่ทางส่วนของพวกโน้ตบุ๊กครับแนะนำให้ใส่โน้ตบุ๊กเพราะว่าช่องมันค่อนข้างที่จะหนีบโน้ตบุ๊กพอดีนะครับผมก็ ทางกระเป๋าเนี่ยมันค่อนข้างที่จะดีไซน์มาเพื่อ Razer Blade นะครับเป็นโน้ตแล็ปท็อปของ Razer เองนะครับผมซึ่งก็จอใหญ่เอาเรื่องนะครับก็ใส่ได้พอดีนะครับมารองรับกันนะผมก็จะมีกระเป๋าตัวรองครับนี่นี่เป็นซิปนะครับก็สามารถปิดเปิดได้มันต้องปิดเปิดได้เพราะมันซิปถูกไหมนะแล้วก็แต่อันนี้จะกว้างข้างหน้านิดนึงครับแล้วก็สามารถใส่ยัดได้ทั้งมือเหมือนกันนะครับผมเอาไว้ใส่ของแบบกระจุกกระจิกอีแกะนะครับนะก็แล้วแต่นะครับผมก็ประมาณนี้ฮะแล้วก็ปิดแล้วก็รูดปื๊ดปื๊ดปื๊ดนะครับซึ่งตรงนี้มันอาจจะปิดยากนิดนึงนะเพราะว่ามันแบบคือต้องรูดเบาๆอ่ะถ้ารูดแรงๆแม่งโคตรยากเลยแต่ถ้ารูด เรียบร้อยนะครับผมก็ ตรงด้านข้างนะครับก็จะมีสายปรับนะครับผมสามารถ คือถ้าเราปล่อยไว้เงี้ยกระเป๋ามันจะดูใหญ่ใช่ไหมเราก็สามารถปรับได้ฮะซึ่งมันจะรัดกระเป๋านะครับให้มันดูเล็กลงนะครับผมเดี๋ยวแป๊บนึงฮะ ประมาณนี้เห็นไหมกระเป๋ามันจะเล็กลงคือมันรัดไงเข้าใจป่ะสามารถทำได้ทั้งสองข้างครับ กระเป๋าเราจะได้ไม่พิการนะครับแบบว่าไม่เล็กข้างใหญ่ข้างอะไรประมาณนี้นะครับผมก็เล็กรัดให้กระเป๋ามันเล็กลงนะประมาณนั้นนะครับผมเดี๋ยวเอาเท่าเดิมก่อนนะครับโอเคซึ่งในการรัดเนี่ยคือมันจะค่อนข้างที่จะแบบว่ากระชับอ่ะคือถ้าเราไม่ใส่ของเยอะเนี่ยคือมันค่อนข้างที่จะกระชับเนี่ยมันจะไม่หลวมนะครับของข้างในมันจะไม่อัดกันมากมันจะอัดกันแหละมันจะอัดกันอ่ะแล้วตรงนี้ก็จะมีที่ใส่น้ำนะครับขวดน้ำ2ที่นะครับผมก็สามารถรัดได้ด้วยนะครับก็แล้วข้างหลังครับก็จะมีฟองน้ำครับผมซึ่งฟองน้ำข้างในเนี่ยมันจะมี สีเขียวอยู่นะครับเป็นฟองน้ำสีเขียวนะครับซึ่งมันก็ผสมกับดำมาคือมันอยู่ด้านใต้ครับคือถ้ามองบางทีมันก็จะไม่เป็นสีเขียวบางทีเป็นสีดำเลยแต่บางทีเห็นเป็นสีเขียวงงสิครับงงไหมล่ะงงไหมไม่รู้ในคลิปนี้จะเห็นเป็นสีเขียวหรือสีอะไรนะครับแต่ก็นะมันแล้วแต่อารมณ์กระเป๋าหรือเปล่านี่ไม่รู้นะครับแล้วข้างหน้าเนี่ยก็จะมีสายล็อกนะมีสายปรับระดับนะสามารถแบบว่าเดินทางไกลๆหรืออะไรเงี้ยอยากจะล็อกแบบล็อกไปเลยนะครับเนี่ยก็ล็อกตรงนี้ได้นะแล้วก็ถอดได้นะครับผมก็จะมีสีเขียวตามซอกตามมุมอะไรเงี้ยฮะก็จะได้แบบว่าไม่ดำเรียบจนเกินไปนะแต่ผมขอตินิดนึงนะคือผมอยากให้มันมีสีเขียวเยอะกว่านี้คือมันจะได้แบบมันดูดำเกินไปนะครับมันดูเรียบเกินไปอะไรประมาณนี้นะครับก็โอเคครับผมมองว่าที่ผมซื้อมาเนี่ยคือผมอยากแบบว่านึกถึงกระเป๋าใช่ไหมผมก็สามารถใช้ตัวนี้ได้เลยไม่ต้องแบบว่าเฮ้ยไอกระเป๋านี้แบบกระเป๋าเดินเที่ยวอย่างเดียวไอกระเป๋าใส่ของอย่างอื่นพวกโน้ตบุ๊กอะไรเงี้ยค่อยแบบอีกตัวนึงอะไรประมาณนี้ครับคือผมเอาเลือกแต่มันขนาดมันค่อนข้างใหญ่ครับมันใหญ่พอสมควรเลยนะครับใหญ่เอาเรื่องเลยนะครับผมก็สามารถปรับให้มันเล็กได้แหละแต่มันยาวไงมันถือว่ามันยาวแต่ว่าไอ้เรื่องใหญ่เนี่ยเราสามารถปรับระดับได้นะครับผมให้มันดูเล็กๆลงแบบว่าให้มันแบบมันผอมเข้ามาหน่อยตอนแรกมันจะดูอ้วนนะครับนะถ้าของมันเยอะนะครับผมก็ประมาณนั้นนะครับผมแล้วก็ปกตินะครับแบรนด์ Razer เนี่ยทำของออกมาแพงทุกชิ้นนะครับแม่งเมาส์นึงอ่ะตัวนึงอะครับราคาถูกๆก็อยู่ประมาณ 1,300 1,400 นะครับผมนะก็กระเป๋าเนี่ยเขาทำมาราคา 2,590 นะครับผมก็มองว่ามันใช้ประโยชน์ได้มากกว่าพวก gaming mouse พวก gaming keyboard อย่างเช่นตัวนี้ครับ Black Widow Chroma ผมซื้อมา 6,000 ครับ 6,000 ต้นๆนะครับผมก็ถือว่าแพงนะครับก็ใช้แม่งพิมพ์เล่นเกมแค่นั้นแต่ว่ากระเป๋าเนี่ยคุณสามารถเอาไปทำอะไรที่มันเยอะกว่าได้นะครับผมก็ผมมองว่ามันคุ้มไงผมก็เลยซื้อมานะครับผมซึ่งส่วนตัวชอบแบรนด์นี้อยู่แล้วนะครับก็ทำอะไรมาถ้าอะไรที่มันเข้าตาก็ซื้อหมดนะครับผมก็ประมาณนั้นฮะอะไรครับนี่ก็คือของทั้งหมดนะครับผมที่เราจะ ออกเดินทางกันนะครับก็อันนี้คือคร่าวๆเฉยๆนะครับเรื่องเสื้อผ้าอะไรเงี้ยค่อยทีหลังนะครับก็บางทีเนี่ยเราไปเที่ยวเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ใช้กระเป๋าตัวเดียวเราอาจจะมีกระเป๋าตัวนึงไม่ใช่กระเป๋าแบบไม่ใช่กระเป๋าแบบสะพายครับกระเป๋าแบบลากอะไรแบบนี้ครับไอ้พวกนั้นก็เอาไว้ใส่กระเป๋าไปแต่ว่าอะไรที่แบบเป็นของแบบว่าเอาติดตัวไปใช้ที่อื่นได้อะไรประมาณนี้นะครับแต่ก็คีย์บอร์ดก็คงไม่มีใครบ้าเอาไปนั่ง เขาเรียกอะไรเอาหน้าแบบสมมุติไปร้านกาแฟเลยไงไม่ใช่เอาโน้ตบุ๊กไปเนี่ยมันไม่เท่าไหร่ไงแต่สมมติเอาคีย์บอร์ดไปด้วยเนี่ยเพื่ออะไรสมมติแบบตั้งโน้ตบุ๊กอยู่ปุ๊บแล้วก็คีย์บอร์ดมาเสียบเพื่ออะไรมึงเพื่ออะไรนะครับอะไรประมาณนี้หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้นะครับแต่ก็นะสมมติเผื่ออยากเอาไปนะครับโอเคก็มาเริ่มกันเลยครับชิ้นแรกนะครับผมเราก็จะเริ่มกันที่โน้ตบุ๊กนะครับโน้ตบุ๊กใช่ไหมโอเคเราก็ต้องเอาสายชาร์จไปนะครับนี่แล้วก็พันให้เรียบร้อยนะครับเพื่อประหยัดเนื้อที่นะครับกระเป๋านี่ก็ยังว่างอยู่นะฮะว่างอยู่ไม่ได้ใส่อะไรไปเลยก็อันนี้แบบว่าเริ่มกันใหม่เลยนะครับก็แบบเริ่มจากชิ้นแรกและชิ้นที่2นะครับโน้ตบุ๊กนะครับพูดเลยอันนี้เป็นโน้ตบุ๊กตำนานนะครับตัวตำนานนะครับอันนี้ได้ตั้งแต่ม.2 นะครับก็ผลงานชิ้นแรกของผมนะครับก็มาจากไอ้นี่แหละนะครับก็ถ้าไม่มีมันก็ไม่มี channel เก่าถ้าไม่มี channel เก่าก็ไม่มี channel นี้ก็หมายความว่าถ้าไม่มีโน้ตบุ๊กก็ไม่มีผมจบไหม ความจริงมันมีแหละกูเกิดตั้งนานแล้วแต่ว่าคือถ้าไม่มีโน้ตบุ๊กผมมันก็จะไม่มี channel กูใน YouTube แค่นั้นแหละความจริงก็มีแหละถ้ากูจะสมัครแต่ว่าก็ไม่มีคลิปเพราะไอ้ที่นี่เป็นทำคลิปจบไหมอ่ะโอเคชิ้นต่อไปว่าไงเอาอะไรดีเอาเมาส์นะครับไอ้เมาส์ก็ต้องพันสายที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวสายพันนะถึงมันเป็นสายถักก็จริงแหละมันแข็งแรงครับแต่ว่ามันก็มีโอกาสหักนะฮะสายทงสายถักเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นฮาร์ดเขาเรียกอะไรฮาร์ดดิสก์หรือฮาร์ดไดรฟ์นะฮาร์ดไดรฟ์เนี่ยครับก็เหมือนแฟลชไดรฟ์ยักษ์นะครับเรียกอย่างนั้นนะโอเคก็ใส่เข้าไป นะครับใส่เข้าไปเลยนะฮะหูฟัง เผื่อแบบฟังเพลงนะสุนทรีอะไรอย่างงี้ฮะ ก็พันไปด้วยฮะพันแม่งเลยอันนี้ไม่ใช่สายถักด้วยนะเป็นคาเคนนะครับผมก็โอเค ใส่เข้าไปอีกยัดเข้าไปไอ้เหี้ยแม่งสายหลุดช่างมันนะฮะไม่เป็นไรนะครับผมแล้วชิ้นต่อไปว่าไงชิ้นต่อไปเอาอะไรดีวะโอเคโทรศัพท์โทรศัพท์นะครับโทรศัพท์พังนะครับนี่เห็นไหมเห็นจอมันแตกไหมถ้าไม่เห็นก็เอาเป็นว่าจอมันแตกนะครับก็เอาไว้ใส่ ข้างหน้าเผื่อสมมุติมันเป็นโทรศัพท์ที่ใช้ได้ไงไปเที่ยวก็ต้องเอาโทรศัพท์ไปถูกไหม บางทีก็แบบนะ อยากจะใช้บ้างเฟซบุ๊กอะไรก็ว่าไปนะครับผมแล้วนี่ก็ที่ชาร์จนะครับแล้วก็ม้วนให้ดีนะครับ เก็บจัดเก็บให้เรียบร้อยนี่ครับก็เอาไว้ช่องเดียวกันนั่นแหละแม่งมันจะได้ใช้แบบนะโอเคชิ้นสุดท้ายครับเจ้าพ่อครับนะเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้เลยคีย์บอร์ดนะครับเราจะเอามันลงไปยังไงเดี๋ยวก็แป๊บหนึ่งฮะต้องวางกระเป๋าลงมาพื้นฮะมันจะได้แบบยัดได้ค่อนข้างที่จะพอดีนิดนึงไง โอเค ไอ้เหี้ยแล้วแม่งแล้วกูใส่ของไปเยอะแล้วด้วยเนี่ย คือแบบมันก็กองกันอยู่แล้วคีย์บอร์ดมันยาวไงคีย์บอร์ดมันก็ค่อนข้างที่จะ ต้องแบบใช้พื้นที่ครับในแนวลึกนะครับผมซึ่งเราก็ใส่ของไปเยอะแล้วนะครับมันก็ทับกัน ซึ่งโอเคประมาณนี้เรียบร้อยฮะ คีย์บอร์ดฮะใส่ได้ครับโอ้โห ยังใส่ได้นะครับเนี่ยดูดิคีย์บอร์ดนะฮะแล้วคือเหลือที่เยอะครับเหลือที่เยอะมากครับเนี่ยดูดิคือที่นี่เหลือเยอะมากนะครับผมโอ้โหก็สามารถใส่อะไรได้เยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบพวกสายทรงสายอะไรลำโพงจะยกไปก็ได้ลำโพงเล็กๆที่มันไว้ต่อโน้ตบุ๊กครับก็ใส่ได้นะหรือจะเอาแบบพวกหนังสือสมุดสัก 3-4 เล่มอะไรนี้ก็ยังใส่ได้ครับแล้วก็ยังมีซิปน้อยอีกนะครับก็กระเป๋าเนี่ยฮะตรงเลยนะฮะตรงเลยนะก็ถ้าสมมุติเราคิดว่ามันใหญ่ไปอะไรอย่างนี้ดูมันเทอะทะเราก็สามารถ เขาเรียกอะไรนะ ปรับสายตรงข้างๆนี้ได้ฮะเพื่อรัดนะฮะบีบแม่งเข้าไปเนี่ยบีบเข้าไปแต่อย่าบีบเกินนะเดี๋ยวของข้างในจะเสียหายนะครับแล้วก็บีบเข้าไปนะครับ ก็ถ้ามันบีบไม่ได้แล้วมันก็บีบไม่ได้ใช่ไหมมันก็ได้แค่นั้นน่าเห็นไหมกระเป๋านะฮะก็จะเป็นประมาณนี้ฮะก็สามารถ ไปได้แล้วนะครับกับออกจากบ้านเลยนะครับก็เวลาสะพายนะครับก็จะเป็นประมาณนี้แนวนี้นะครับไม่รู้เห็นหรือเปล่านะก็ประมาณนี้แล้วก็มีสายรัดตรงนี้ฮะสามารถล็อกได้ฮะกลัวร่วงกลัวร่วงกลัวล้มอะไรประมาณนี้ฮะก็ไม่หนักเท่าไหร่นะฮะไม่รู้ว่ากระเป๋านี่มันทำให้น้ำหนักของในกระเป๋านี่มันเบาลงหรือเปล่าเนี่ยไม่เกี่ยวนะครับก็มีสายตรงนี้สามารถ ยกได้นะครับเพื่อนๆที่ขี้เกียจสะพายปวดหลังอะไรอย่างนี้นะครับคือมันมีฟองน้ำมันไม่ปวดหลังอยู่แล้วนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังเลือกซื้ออยู่นะครับก็กดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับแล้วอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะผมก็สำหรับคลิปนี้ผมไปแล้วผมสวัสดีครับ
Them a go feel it. Straight from a down when my blaze with chalice, them a go feel it.